สวัสดีค่ะพบกับ June and Khaow แล้วนะคะวันนี้นะคะ June and Khaow นะคะ จะพาหมีมาหาแม่นะคะ ที่ไม่ได้เจอกันประมาณ หก เดือนกว่าๆเลยนะคะ
ใช
ก็คือว่า
่
จะจำแม่ได้หรือเปล่าก่อนที่จะไปดูก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe June and Khaow ด้วยนะคะ
เพราะว่าเราเอาหมี มาจากบ้านนี้นะคะ แล้วก็ไปเลี้ยงที่นครปฐม วันนี้เรามาราชบุรี ปากท่อ ไปดูกัน
June and Khaow
แล้ววันนี้นะคะ ลูกที่ลูกหมีห่างจากแม่ไปเป็นเวลาหกเดือนนะคะ ตั้งแต่ตัวเล็กๆนะคะ ก็ได้กลับมาบ้านที่ลูกหมีเกิดนะคะ และนี่นะคะ เจ้าบางแก้วตัวน้อยนะคะ ก็เป็น แม่ของลูกหมี แล้วก็เป็นแม่ของซูกิ แล้วก็ บี เอ็ม ตอนแรกแม่เขาก็พยายามดมๆเนาะ ว่าเอออาจจะมีกลิ่นบางกลิ่นนะคะ ที่แบบว่าน่าจะใช่ของลูกหมี เราคิดว่านะ แต่บางแต่เขาก็คงจะห่างไปนานแหละ ไอ้เจ้าลูกหมีของเราเนี่ยแหละ ที่เป็นตัวที่จำแม่ไม่ได้นะคะ เป็นตัวแบบว่ากลัว กลัวว่าจะทำร้ายลูกหมีมันก็เลยแบบ เออ แบบขู่ๆอ่ะ เดี๋ยวเราก็ดูกันนะคะว่า แม่น่าคิดว่าแม่น่าจะจำได้แต่ลูกหมีอะจำไม่ได้ พอลูกหมีไปตั้งแต่เล็กๆเลย
เดียวเอง
อันนี้เป็นแม่
แม่ของน้องหมี
อันนี้เป็นแม่น้องหมี
ไม่ไม่
ไอเลส
อันนี้แม่ อันนี้พี่น้อง อันนี้หมี ดูดิ
นี่คือแม่ของน้องหมีนะคะทุกคน ส่วนนี้คือพี่น้องของน้องหมี น่าจะเป็นน้องของหมี
ชื่ออังเปา
ชื่ออ่างเปา อันนี้ชื่อหมี
ดูดิแม่แม่ลูก
อ๋อเหมือนกันเลยอ่ะไม่ใช่พี่น้องท้องเดียวกัน
อุ้ยหมีตัวใหญ่กว่าเยอะ
นี่
นี่ตัวใหญ่กว่า
แม่
หมีอะลูกมึงอะ
นี่ตัวนี้เหมือนหมีเลย ชื่ออ่างเปา หมีตัวเล็กกว่าอีก
หมีน่ารัก หมีนี่ก็น่ารักมันมันตัวใหญ่จังเลย
ไหนมาเทียบกันใกล้ๆหน่อย เทียบกัน
สองเดือนเนี่ยมันก็ไปแลกกินกันที่
ดีโซหมีมา
ปล่อยมันผมปล่อย
มีทำไหมมา
ใคร
มีทำไหมมา
ลิศไง
ทำไหมมา
หาประเทศ
หมาไม่กลัว
ใกล้
พี่น้องกัน
ตอนนี้น้องหมีก็คือระแวงไปหมดเลยนะคะ กลัวทุกอย่าง กลัวคิดแบบระแวงว่าแม่จะมาทำร้ายน้องจะมานี่กัดใช่ไหมคะ แล้วก็ หลังจากตรงนี้นะคะ น้องหมีก็คือจำแม่ไม่ได้เลยนะคะ ก็ แม่อาจจะได้กลิ่น แต่คือน้องหมีน้องหมีเนี่ยอาจจะจำไม่ได้ ค่ะ คลิปนี้ก็จบกันแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ June and Khaow ด้วยนะคะทุกคน